สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ กับเรื่องราวของ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะ เปลี่ยนนิสัยเดิมเริ่มนิสัยใหม่ชีวิตออกแบบได้ สู่เป้าหมายที่เป็นของชาวพิจิกค่ะ วันนี้แหละค่ะ ตรงกับวันเด็ก 13 มกราคมปี 2567 ปีมะโรงงูใหญ่นะคะ พิจิกธาตุน้ำนะคะ ตัวเองค่ะ ผลที่ได้มานะ แก้วแหวนเงินทองของมีค่าค่ะ การลงทุน รายได้ผลตอบแทนนะ มีการ ที่ได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ก็มีแรงกระตุ้น จากบริวารนะคะ คนอ่อนวัยกว่าบุตรหลานบริวาร ตลอด 18 เดือนเต็มนี้ราหูตรีโกณมาที่ลัคนานะคะ ก็ผูกพันมั่นคงกับเครือญาตินะ การเปลี่ยนแปลงผันผวนเปลี่ยนแปรจะเป็นเช่นไรในเรื่องลาภผล มฤตยูนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงก็มีหุ้นส่วนเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองหรือคู่ค้าเข้ามา เล็งลัคนาชาวพิจิกให้มีชีวิตเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรก็ มีผู้ให้การสนับสนุนนะคะ หายเหนื่อยค่ะ ตนเองสิ่งที่จะได้มาก็จะดีขึ้นแล้ว รออีกนิดหนึ่งนะคะ ดาวบุญ จะมาเล็งลัคนาก็จะได้ลาภผลเงินทองจากการมีชีวิตใหม่ค่ะ เปลี่ยนนิสัยเดิมเริ่มนิสัยใหม่ค่ะ ชีวิตออกแบบได้ ด้วยชาวพิจิกมาดู ไพ่ทาโร่นะคะ พอสังเขปค่ะ อดีตผ่านไปแล้วจบไปแล้วนะคะ นำประสบการณ์ในอดีตมาเป็นบทเรียนค่ะ เพื่อจะก้าวไปข้างหน้าเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ความ แน่นอนหรือความประมาททุกคนก็ต้องได้เจอนะคะ ก็ถอยไปให้ห่างนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ความสุขก็อย่าเข้าไปใกล้ขยาย ผลงานไปข้างหน้านะ ทำด้วยรักนะคะ ความสุขอยู่ข้างหน้าค่ะ เริ่มต้นใหม่นะ มีสุขภาพแข็งแรง มีความเชื่อมั่นว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะ มี เพศตรงข้ามมาร่วมสนับสนุนให้ได้เริ่มต้นทำการงานการค้านะคะ โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ ก็จะได้ลาภผล ร่วมการงานการเดินทางไกลผูกพันกัน เหมือนครอบครัวค่ะ มีโอกาสนะคะได้พบคู่นะคะอันนี้ก็ ดาวศุกร์มีดาวมฤตยูเล็งลัคนาไปยาวๆ7 ปีเต็มนี้ผ่านไปแล้ว1 ปีก็ยังเหลือวันเวลาอีก6 ปีนะมฤตยูนี่ก็ได้พบ กับ งานนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะมีคู่ก็ได้พบกับทหารตำรวจคุณแฟนนะคะมาสนับสนุนให้ ได้มีผลตอบแทนที่มั่นคงรุ่งเรือง ความรู้คู่คุณธรรมค่ะเดินหน้าต่อไปค่ะได้ใช้ความรู้ความสามารถเก่งนะคะ วาสนาจะเฮงนะเคียงข้างกับ คุณแฟนนะคะ ทหารตำรวจสสรมตอสวนะคะสูงวัยนี้ก็ได้พบกับผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะเมื่อจอมราชันปรากฏนี้ตนเองก็ได้ลาภผลการลงทุนการแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ เดินทางไปข้างหน้า มีอนาคตที่ วัตถุนิยมสิ่งของอะไรนะคะ คุณแฟนจัดให้ค่ะ สำเร็จนะคะมีผู้ใหญ่เจ้านาย ให้ลาภผลแก้วแหวนเงินทองอาการลงทุนนี้ไปสู่เป้าหมาย ที่มั่นคงค่ะความมั่นคงปรากฏนะ สิ่งที่จะหมุนมาก็คือ แก้วแหวนเงินทองนะคะถ้าไปหยิบยืมเงินใครแล้วได้ยืมแล้วไม่ต้องคืนก็คือคุณแฟนนี่นะคะมีผู้ใหญ่เจ้านายมีโอกาสได้ติดต่อค้าขายเดินทาง ไปพบปะกับ คนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลนะคะ ก็ในเรื่องราวของ การเมืองการปกครองนะได้พบกับผู้นำท้องถิ่นนะคะ ได้พบว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลค่ะเปลี่ยนนิสัยเดิมเริ่มนิสัยใหม่ชีวิตออกแบบได้สู่เป้าหมายที่เป็นของชาวพิจิกค่ะ มีโอกาสไปสู่ ความ รุ่งเรืองเคียงบ่าเคียงไหลกับคุณแฟนแล้วก็บุตรหลานบริวารที่มาร่วมการงานกัน เปลี่ยนแปลงไปสู่ ความมั่นคงของชีวิตใหม่ค่ะโชคดีค่ะ